โอเคครับผมก็ก็สวัสดีกันด้วยเลยผมนะก็ในวันนี้นะผม ก็ในวันนี้นะผมผมฮะก็ผมนะจะมาแจกจะมาแจกกับผมนะมันวันนี้ผมก็จะมาแจกแบบเป็น มันเป็นสภาพอากาศที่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  ที่ผมชอบมากผมนะแล้วแล้วแล้วผมก็จะอยากให้ให้ให้ ให้ท่านผู้ชมผมนะลองลอง ลองลองเอากันไปใช้ดูผมนะอย่างอย่าง ไม่นะครับผมนะแล้วแล้ว แล้วไอสภาพอากาศอันนี้อันนี้นะครับผมนะมันมันมันเป็นสภาพอากาศที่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  ที่ผมว่ามันมันมันหายากที่ที่ ที่สุดละมั้งครับผมนะอย่างอย่างแรกเลยผมนะให้ให้ท่านให้ท่านผู้ชมผมนะไป ไปหาไปหาโหลดผมนะ คีคีโอเมเมนูมอดนะผมนะมันมันเป็นหมด เซตวอเตอร์ผมนะมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นหมดสภาพสภาพอากาศผมนะเป็นหมดปรับสภาพอากาศนะผมนะ ไหน แล้ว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 ไอ้หมอสภาพอากาศนี้ ผม ผมจะไม่ได้แจกผมนะให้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 ท่านผู้ชมไปไป ไปลองหาดูนะผมนะ อย่างอย่างแรกผมนะนี่ให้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 กดใช้ใช้ ใช้สูตรก่อนเลยผมนะโอเคแล้วแล้ว แล้ว แล้วกดที่คำคำนี้ผมนะเคลียร์อะไรเนี่ยบูบู บูสกาผมนะกดนี่เห็นไหมผู้ชมนี่นะผมนะมัน มันจะเป็นท้องฟ้าสีสีสีม่วงครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับเวลาก่อน นี่ถ้าถ้าถ้า ถ้าถ้าเกิดเป็นตอนเช้าผมนะดูมันมันมัน มันจะเป็นแบบ แบบแบบนี้นะครับนี่ แล้ว แล้วถ้าเกิดเราปรับเป็นตอนแบบ มืดมืดนะครับผมนี่ดูนี่ โบสกายผมนะมันมัน มันมันแบบมันจะเป็นสีมันจะเป็นสีม่วงนะผมนะนี่ นะครับผม โอเคนะผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยผมนะนี่มันเป็นสูตรที่แบบ มันเป็นสภาพกับที่แบบโอ้มันโคตรสวยเลยนี่เดี๋ยวผมเนี่ย ปรับปรับภาพนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับปรับภาพให้มันให้มันแบบมืดมืด มืดมืดขึ้นนะครับดูดิโอ้โหมืดมืดเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผม ไม่ใช่กดผิด เดี๋ยวผมขอ ขอปรับเป็นแบบอสสว่างสุดก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวผมลองเป็นเนี่ย ประมาณหกสิบสิบเอ็ด นี่นะผมนะ ประมาณหกสิบมันมัน มันก็จะเป็นแบบเอาแบบเอาแบบนี้ครับมาปรับ ปรับภาพให้แบบอสอสอสว่างสุดสุดเลย นี่ อันอัน อันนี้คือปรับปรับ ปรับแบบอสอสอสว่างสุด สุดแล้วนะครับ นี่โอ้โห ผม ผมปรับไอ้พวกไอ้พวก F เอฟเฟก F เอฟเฟกอะไร อะไรมากเอามากเอามากขึ้นด้วยผมนะ ปรับเป็น High Advanced อันนี้ปรับเป็น Advanced เลย นี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมปรับ ปรับ ปรับเป็น Max สุดเลยนะ นี่นะครับ ดูปรับเป็น Max สุดนะ สวยมากเลยนะภาพ โอเค โอเคผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมผมนะ กดไลค์ผมนะ กดแชร์ กดติดติดตามให้ผมด้วยผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนผมนะ สวัสดีครับผม